สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปุย JPP ก็เดินทางมาถึงลักเซมเบิร์ก หรือชื่อทางการคือ ราชรัฐลักเซมเบิร์ก เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปยุโรป มีพรมแดนด้านตะวันออกติดกับประเทศเยอรมนี ทางทิศใต้ติดกับฝรั่งเศส และทางทิศตะวันตกติดเบลเยียม มีเมืองหลวงคือนครลักเซมเบิร์ก จากข้อมูลอ้างอิงของ th.m.wikipedia.org ทำให้ทราบว่า วัฒนธรรมลักเซมเบิร์ก อาทิ ภาษาและวิถีชีวิตของผู้คนมีความเกี่ยวพันอย่างสูงกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเยอรมนีและฝรั่งเศส และแม้จะมีภาษาลักเซมเบิร์กเป็นภาษาประจำชาติ ทว่าภาษาเยอรมันและภาษาฝรั่งเศสก็ถูกใช้อย่างแพร่หลายในบริบททางกฎหมายและการปกครอง และทั้งสามภาษามีสถานะเป็นภาษาราชการโดยนิตินัย
นี่ค่ะทุกคนเราก็มาเดินในสตัดในที่เมืองลุกเซมเบิร์กกันนะคะ เราก็เดินไป นี่ค่ะบ้านเมืองเขาก็อยู่ประมาณนี้นะคะที่ลักเซมเบิร์ก <laughs> ลุกเซมเบิร์กนะคะทุกคนนี่เห็นไหม อันนี้ก็เป็นร้านนาฬิกานะคะอูเมเกอร์นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันเหมือนจะมีเสียงเพลงด้วยอะค่ะ
ลักเซมเบิร์กเป็นรัฐอธิปไตยที่เล็กที่สุดแห่งหนึ่งในทวีปยุโรป และในปีคริสตศักราช 2022 ลักเซมเบิร์กมีประชากรเพียง 645,397 คน ถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีประชากรน้อยที่สุดในยุโรป แต่เป็นประเทศที่มีอัตราการเจริญเติบโตของประชากรสูงที่สุด และชาวต่างชาติมีสัดส่วนเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งหมด ลักเซมเบิร์กเป็นประเทศพัฒนาแล้ว และแม้จะมีประชากรไม่มาก แต่เป็นหนึ่งในประเทศที่มีความมั่งคั่งสูงที่สุดของยุโรป โดยมีระบบเศรษฐกิจที่ก้าวหน้า และสวัสดิการคุณภาพ และยังมีผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศสูง ลักเซมเบิร์กเป็นผู้ก่อตั้งสหภาพยุโรป องค์การเพื่อขอความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ สหประชาชาติ เนโต และเบเนลักซ์ ลักเซมเบิร์กดำรงตำแหน่งในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติในปีคริสตศักราช 2013 ถึง 2014 เป็นครั้งแรก และในคริสตศักราช 2022 พลเมืองลักเซมเบิร์กได้รับอนุมัติการตรวจลงตราที่ใช้เดินทางเข้าออกประเทศหรือเขตแดนได้มากถึง 189 ประเทศทั่วโลก โดยหนังสือเดินทางของลักเซมเบิร์กได้รับการจัดอันดับโดยแพลตฟอร์มการจัดอันดับดัชนีพาสปอร์ตทั่วโลก ให้เป็นหนังสือเดินทางที่ทรงอิทธิพลที่สุดเป็นอันดับ 4 ของโลก เท่ากับฟินแลนด์และอิตาลี และนี่คือความเป็นมาของลักเซมเบิร์กในเบื้องต้นที่ปุย JPP ได้นำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆ ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ ขอขอบพระคุณค่ะ